ผมว่าเราถึงเวลาอันสมควรเลิกแล้วนะครับยังไงผมกลับสวัสดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมไม่ได้พอดีอะไร คนละเลิกไม่ใช่เลิกอันนั้นมา ให้ผมว่าได้ว่ะ ผมเตรียมมาในวันนี้ทั้งหมดเลยครับตอนนี้ผมมีประมาณหมื่นผมเติมประมาณหมื่นพันห้า หมื่นห้านะเพราะว่าจะเก็บไว้ซื้อกุญแจในวันพรุ่งนี้นะครับจะเก็บไว้ซื้อในกุญแจในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับมีหมื่นห้าบี้เนี่ยสดๆแต่เราจะมีตั๋วกาชายตรงนี้คือหนึ่งร้อยใบนะครับเราจะได้การันตีหนึ่งร้อยเนี่ยรอบหนึ่งแล้วก็จะมีตั๋วที่เทโอตรงนี้หนึ่งร้อยสิบแปดถ้าเกิดว่าเทโอเราจะได้การันตีที่สองร้อยหนึ่งและหนึ่งร้อยหนึ่งแต่ผมว่าไม่น่าจะโดนนะ ผมว่าไม่น่าจะโดนนะ วันนี้เราเทโอ ซี สองแน่นอนการันตียังไงวันนี้เทโอเรา ซี สองแน่นอนมูลค่าในวันเปิดวันนี้ประมาณ สามหมื่น กว่ารูบี้ได้ต่อไป ขอเทโอ สาคูเก้าเก้าแต่วันนี้ผมไม่กลัวนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่กลัวเพราะว่าวันนี้ผมก่อนที่ผมจะมาเปิดถามว่าทำไมต้องเป็นวันนี้นะครับเพราะผมไป ผมพูดตรงว่าวันนี้ผมมากับ จะมากับโชคครับอาจารย์ มามากับโชคก็ได้ วันนี้ผมมากับโชคผมบอกเลยแค่นี้บอกบี วันนี้ผมมีโชคไงเขาบอกว่าวันนี้ผมมีโชคก็เลยมาเปิดคนละโชคกันไอ้ห่าเขาต้องมีโชคสิ ไป เราจะลุยกันที่เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อบางทีเราได้ เท โอ ซี หก แล้วเราจะได้เปลี่ยนตรงนี้เป็นเป็นตัวอื่นคนดูบอกไอ้สัตว์มึงแค่สามหมื่นเนี่ยนะมึงจะ ซี หก ใช่ครับจานจานเห็นไหมผมมากับอะไร ผมมากับโชคไง
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งได้ที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive ได้เลย และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดกับความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop ได้เลยนะจ๊ะ
ที่อยากบอดแต่ก็กลัวแบตเสื่อมใครที่อยากบอดแต่ก็กลัวมือถือพังหรือว่าใครที่อยากบอดแต่ก็ติดโซเชียลเหลือเกินปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่คุณมี UgPhone นั่นเองครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้คุณฟาร์มได้แบบทั้งวันทั้งคืนแม้ว่ามือถือจะพังแบตหมดหรือว่าเน็ตตัดไปแล้วตัวเกมก็ยังคงบอดให้คุณอยู่นั่นเองที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นแต่วันนี้เราขอแนะนำแพ็ค เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งเท่าแต่สเปคมันสูงมากกว่าถึงสามเท่านั่นเองครับบอกเลยว่าดีกว่าและสบายกว่าอย่างมากๆนั่นเองใครที่อยากสบายโหลดเลย UgPhone ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ
ตองคนมีโชคลุยผมขอ C ซี สี่ แล้วกันนะ จะไปบอก ซี ห้า ซี หก มันก็คงจะเกินไปหน่อยหนึ่ง จาก ซี ห้า ซี หก มันก็จะเกินไปหน่อยหนึ่งเป็นไง ถือว่าเปิดได้สวยถือว่า กูเอาโชคมาทำไม กูจะเอาโชคมาทำหาอะไรกูถามจริงไปกันต่อ นั่นนะ นะ เฮ้ย ปิดแล้วเปิด นี่คือสูตรนะผมบอกให้สูตรเนี้ยผมผมเคยใช้มาแล้ว นะครับแล้วอ๋อแล้วได้เทโอเขาไม่ได้อยู่ดี ไป เชี่ย เชี่ย แสงขึ้นมา เฮ้ยแต่เขาบอกว่าเวลาไม่มีแสงอ่ะมันสามารถหาได้เหมือนกันนะเว้ย ผมจะบอกให้ เวลาไม่มีแสงเนี่ยมันก็ได้เหมือนกัน บึ้ม โหแล้วไม่แล้วผมไม่เฮ้ย ไอ้เชี่ยไม่มีแสง วู้ฮู้
បងស្រណងគ្រាមុនតែលើនទៅចូលឆ្នាំថ្មីបោះសម្អាតចោលមិនខ្វះទេស្រីក៏លេចទៅនៃចិនស្មចាត់ទុកពីមុនគឺជាមនុស្សដែល
มันมาแล้วไม่การันตีหนึ่งร้อยว่ะ เมื่อกี้มันไม่มีแสงนะเมื่อกี้มันไม่มีแสงแล้วผมไม่ได้การันตีไงแล้วผมไม่การันตีผมบอกแล้วโชคผมเอาเรื่อง ไม่มีแสงอ่ะมันก็มีไอ้นี่ได้ ไปกันต่อ ไม่มีแสงมันก็ไอ้นี่ได้นะเว้ย เราอย่าดูถูกไปผมเห็นหลายคนแล้ว ไอ้เชี่ยไอ้สี่ดาวตัวนี้ผมแม่งไม่ได้ในสิ่งที่ตัวที่ผมแม่งอยากได้เลยวะ ไป โอ้ยตกใจเห็นมันช้าๆไอ้เหี้ยเอ้ย ตกใจเห็นมันแสงช้าๆ แต่เปิดไงมันเสี่ยวเหมือนกันนะเอาจริงเวลามันขึ้นข้อความมา เอาจริงผมก็ไม่ได้อยากให้มันมีแสงนะผมว่าถ้ามันมีแสงเราเรารู้ไงแต่ถ้าเราไม่มีแสงเรากดเงี้ยมันจะลุ้นวืบอย่างเงี้ยมันจะลุ้น อุ้ยตอนเรือสองตัว ไปกันต่อครับอาจารย์ ยี่ตอนนี้ซีสองแล้วไป อ่อนหัดสิ้นดีแล้วกูจะไม่ได้ตัวอื่นเลยเหรอเนี่ยกู เคยไอรูนี้ไม่ได้มีแต่เทโอเหรอเนี่ย อ่อนหัดสิ้นดี ไอ้เชี่ย การันตี เอา มีลุงแบบนี้ผมแดงผมแดงผมแดงนี่แชงคูด ไม่ใช่ว่ะไอ้สัสเอ้ย อ้าว อย่าบอกนะแต่กูได้ตัว เชี่ย
បងស្រណងគ្រាមុនតែលើនទៅចូលឆ្នាំថ្មីបោះសម្អាតចោលមិនខ្វះទេស្រ
เฮียผมเอาจริงๆนะเว้ยผมไม่กล้าบอกว่าผมไม่อยากได้ยอนฮีผมไม่กล้าบอกเพราะว่าไอสัตว์มันได้ยาก เชี่ยแล้วกูมาตู้เทโอเช็ดแค่ ขออีกตัวเดียวดอนฮีขออีกตัวเดียว เชี่ย เขาเรียกว่าเปิดได้ตัวในสิ่งที่ไม่กล้าฝัน เอ้ยเอ้ยเจ๋ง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 เอาจริงผมอยากผมอยากได้ผมอยากได้ยอนฮี แต่อยากขอการันตีที่หนึ่งร้อยได้ไหม อยากขอการันตีสองร้อยได้ไหม ไอ เอาแบบ ดอกเนี้ยมา อีวงอีวานไม่มงไม่มาเลย โอ้ยเชี่ยไม่อ่อนหัดวะ ได้สี่ สี่สามวะไม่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  โหเชี่ยเออ แต่ไอเกินการันตีอ่ะอาจารย์ เอ บี ไอ แต่แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้คือผมอยากได้ยอนที ยังไงไทโอเข้ามาแต่ขอสอง สองตัวได้ไหม โลภซะด้วย ออนฮัสซินดี ซี สามครับ แต่น่าจะได้ ซี สี่ ซี ห้า นะผมว่า อีกทีนึง เรียบร้อยหมด ได้ สรุปหลอกแรกผมได้เทโอมาสองตัวครับแล้วก็ได้ยอนฮีมาตัวหนึ่งก็ถือว่าถือว่า ถือว่าดีนะที่ผมได้ยอนฮีตอนนี้ผมเหลือยอนฮีอีกตัวหนึ่งซึ่งถ้าออกยอนฮีตรงเนี้ยแม่งสวยสดงดงามมาก เหลืออีกร้อยโลครับ ไป อันนี้มีน่าจะมีการันตีหนึ่งการันตีนะครับอันนี้ แต่มันน่าจะไม่ไม่ออกถึงการันตีหรอกผมว่า แสงน่าจะมาก่อน แล้วมึงออกตัวที่ turn ตัวละครหมายถึง turn ยังไงครับอาจารย์ turn ยังไงเอ่ยหมายถึงว่าอ๋อเอาไปผสมถูกไหมก็คือเอาไปเอาไปเอาไปรวมเออว่ะมันรวมได้ด้วยนะพูดถ้าผมไม่มีตัวเลยแหละ up skill ตัวไหนก่อนดีอะครับอาจารย์บอลบีคือถ้าผม up skill อะ มันตอนนี้มีสองตัวหลักๆเอาเอาเอาแบบเอาแบบ skill ใหญ่นะเอา skill ของ skill ใหญ่อะนะครับอาจารย์มีมีตัว rate ก็คือเป็นถ้าตัว ไอ ดี ผมอาจจะเป็นเอสปาด้ากับเทโอครับ จะเป็นเอสปาด้ากับเทโอถ้าผมจะ up อะ โหแม่ง ผมแม่งเกลือจัดเลย ไอ้เชี่ย ขอมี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 เม็ดมีเม็ด เรียบร้อยไม่มีเม็ดไอ้ห่า ผมไม่มีเม็ดอ่ะ เดซี่หรอ เชื่อผมมี Black Rose แล้ววะดิ แล้วผมมี Black Rose แล้ววะดิ ชิบหายแล้ว เออตัวธรรมดาครับตัวธรรมดาจริงๆจานสามารถอัพได้หลายตัวอยู่นะ ถ้าเป็นผมผมจะอัพตัวที่เราใช้ชัวร์ๆครับอย่างเช่นสมมติจานลง raid อะคารอนก็ก็อัพได้ครับจานฮิวแรงขึ้น หรือจะเป็นพวกแบงค์จริงๆมันมัน มันหักหินมันหาง่ายนะ มันอยู่ที่ว่าเราอยากได้ตัวอะไรหรือว่าเราอยากใช้งานตัวไหนก่อนนะครับ จานมันอัพได้หมดแหละหลังๆมันมันครบทุกตัวอยู่แล้ว คารอน โหแต่ผมถือว่าผมดวงซวยอยู่นะเอาจริงๆใช่ครับคารอนสลิปอุ๊บ ไอ้เหี้ยแสงมาดอกสุดท้ายพอดี อ้าวแล้วมีเม็ดแบบนี้มีเม็ดแบบนี้ขอผมแดง ถ้าผมแดง เทโอ ซี สี่ แต่ถ้าผมผมสีดำๆแบบผมสั้นๆอ่ะก็ยอนฮี ซี สองแม่งก็เจ๋ง ผม ผมขอผมผมขอยอนฮีนะตัวนี้ผมอยากได้ยอนฮีว่ะเอาตรงๆผมอยากได้ยอนฮี ซี สอง ผมจะตีสองเป้า อ้อเทโอก็อย่างนี้ สวย เทโอ ซี สี่ ถ้ากับว่าก่อนก่อนผมมีระยะเวลาอีกประมาณสิบกว่าวันผมว่าผมน่าจะได้ เทโอ ซี ห้า คือแต่ถ้ามีกระตุ้งกระตังหน่อยก็เติม ซี หก แน่นอนผมว่าก่อนก่อนที่ตู้เทโอหมดน่าจะ ซี หก ครับ เพราะว่าเราสมมติเราทำอีก C หนึ่งอ่ะมันจะทำให้ไอ สวย สรุปแล้ววันนี้นะครับที่เราได้มาก็ถือว่า ถือว่า ไม่ได้แย่นะครับเทโอผมได้มา หนึ่ง สอง สามตัว เทโอได้มาสามตัวนะครับแล้วก็เราจะได้เดซี่มาตัวหนึ่งด้วยแล้วก็ยอนฮีตัวหนึ่งถือว่าถือว่าสวยเลยยอนฮีเนี่ย มันจะโหดเนี่ยมันต้อง ซี สอง เพราะว่า ซี สอง เนี่ยมันจะสามารถตีทีละสองเป้าคือแล้วแล้วเวลาตีธรรมดามันติดหลับแล้วตีสองเป้าแล้วไม่มีโอกาสติดหลับทำให้ยอนฮีมันโหดมากและถ้า damage มันแรงๆคือมันเป็นตัวที่ ที่เวอร์แล้วก็เป็นตัวที่ฟาร์มฝันร้ายได้ดีครับเพราะฉะนั้นยอนฮีเป็นตัวที่น่าทำมากๆอีกตัวหนึ่งนะณตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ฮีโร่ที่ฟาร์มฝันร้ายได้จะมีสามตัวดีๆนะจะมีเทโอยอนฮีแล้วก็ กาหาร